ตัวอย่างการแต่งประโยคหอหนอีมีคำศัพท์ไดเน่ที่อยู่ทางกลางใดเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวอย่างการสร้างประโยคระหว่า,วางหอหนีเจ้าเอา่อคอยเจ้าเนาะซึ่งจะมีคำศัพท์ไดเน่นั้นเอาไปเบิ่งในวิดีโอเลยเนาะโอเคหอหนีคอยเจ้าศัพท์ไดเน่ที่สมารดอยู่ระหว่างหอกับหนีใดเนาะเอาไปเบิ่งน้ำกันหอ,อ้าย爱你อ่าหลายคนหู้ดีหอ้อาย ค่อยหักเจ้าอีสับได้อีกหันจห้นหนีะฉอนจ้นหนจะ่ัยจั่งเจ้านีะฉัยจะนีะนจะฉหนัหนจะ่ันจะหนจันจะฉันนหนีถนจะนหนี ค่อยเบื่อเจ้าในตัวนี้จะมีความหมายกันหนึ่งก็คือค่อยสังเจ้าอ่ามีความหมายอยู่ในนี้นะวอออศึกษาหนีวอศึกษหนค่อยต้องการเจ้าวอสิหวันหนีวสิหวันหนค่อยมักเจ้าวอ 不喜欢你我不喜欢你快ข้ผวไนนนนม่เจ้าผมกัน,นายมกับน,น่กับเจ้าและมีความหมายหนึ่งอีกก็คือไข่และเจ้ามีความหมายและนำอยู่ที่นี้ผมกหนี

我在等你，我在等你。快，他走入。我在未来等你，我在未来等你。快、啊，叫他走入阿那阔。我要娶你，我要娶你。 งงค่อยจะแต่งงานเออค่อยจะแต่งเจ้ามาเป็นเมียอ่าคำว่าตนจะเป็นผู้ชายเป็นคนเ้าเนาะว่าจะ娶你ค่อยจะแต่งเจ้ามาเป็นเมีย我要娶你我要嫁给你ค่อยจะแต่งเจ้ามาเป็นผัวอ่าคำนี้จะเป็นผู้หญิงเป็นคนเ้าเนาะอ่าความหมายเดียวกันสนขอนข็เข้าใจที่ทานกดที่ตามเนาะ